สวัสดีค่ะพบกับ KEWMEZO อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะพาคุณแฟนนะคะ ไปสอบ ปริญญาเอกนะคะ ที่มหาวิทยาลัยปทุมธานีกันนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาไปเยี่ยมชมนะคะ ในส่วนของมหาวิทยาลัยปทุมธานีด้วยนะคะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่บนทางด่วนเนาะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่มอปทุมเลยนะคะทุกคน
ไม่ใช่อันนี้ มันมีก่อนอันนี้ก่อน
มอปทุมนะคะถึงแล้วค่ะมอปทุมธานีนะคะ อันนี้มาครั้งแรกนะเนี่ยตั้งแต่เรียนปริญญาเอกมา เท่าไหร่นะ1 ปี <laughs> อันนี้นะคะก็มาครั้งแรกนะคะ ลาตีบัวชมพูฟ้าเอ้ยลาตีบัวชมพูนะคะพรุ่งนี้เนาะพรุ่งนี้เราก็จะมาแบบ มางานนี้ด้วยนะคะ มีวิศวกรรม
จอดตรงนี้เลยไหม ฝั่งนี้ก็ได้
ลองวนดูก่อนไหม
อ๋อเฉพาะ
อัน นี้เทคนิคการแพ
VVVIP
ทย์ อ๋อมปทุม
VVVIP เท่านั้น ก็ไปหาที่จอด
อันนี้มันจะเป็นอาคารวิศวะไหม มอบริหารธุรกิจ อาคารหนึ่ง อ๋อนี่คณะวิศวะ
จอดได้ไหมเนี่ย
เหมือนจะไม่ได้นะได้ปะ ล็อกไว้ให้ใครปะน่ะ
ฮัลโหลเช็คเช็ค 1 2 3 4เช็ค
ตึกไหน สอบตึกไหน ถ่ายรูปบอก เดินชมมหาลัยละ หันนะ ตึกนู้นเรายังไม่ได้ไปนะตึกนั้นนะ นี่คณะวิศวกรรม
เขากินข้าวตรงนั้นเหรอเธอ
อันนั้นน่าจะเป็นคอมเพล็กซ์